ครับคืนวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา สามทุ่มห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ ครับหลังจากที่ผมมีอาการเจ็บหลังนะครับ แล้วก็ไปรักษาอาการปวดหลังนะครับ ก็คือด้วยการด้วยด้วยการฝังเข็มนะครับ ผมก็ยังยังคง คือผมพยายามทำงานเท่าที่จำเป็นนะครับผม เพื่อที่ที่จะให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ ก็ผมก็จะใช้วิธีการก็คือเอาโน้ตบุ๊กมาแล้วก็มาใช้ นั่งอ่านบ้างนอนอ่านบ้างตรงนั้นนะครับ แล้วก็ มียานี่ครับก็คือ ผมก็จะมียาก็มียาตัวนี้ครับ กล่องสวยงามนะครับ อันนี้คือกล่องละพันนะครับ กล่องละ หนึ่งพัน บาท ก็ยาเขาก็จะเป็นเม็ดสีสีเหลืองขุ่นนะครับ ก็ตัวเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นสารที่สกัดจากกบหิมะนะครับ ก็ผมต้องทานอย่างนี้ครับ ก็คือก็คือรับประทานครั้งละ สองถึงห้า เม็ดเช้าเย็นนะครับ จะเห็นว่าตัวยายาแพงมากนะครับ ครับแล้วก็ เอ่อผมเนี่ยตอนไปฝังเข็มเนี่ยผมโดนเกือบทุกรายการเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าร่างกายผมเนี่ยพังมาก ก็ตอนนี้ผมก็ไปรักษาอยู่ไปฝังเข็มนะครับ ก็คือ วันเสาร์ใช้ใช้เวลาวันเสาร์ครับ ไปไปรักษาไปไปไปรักษาตัวอยู่นะครับ โดยการฝังเข็มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอบางส่วนนะครับ ที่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 ผมขออนุญาตถ่ายมาได้นะครับ ว่าว่าว่าเขามีกระบวนการฝังเข็มเนี่ยก็ฝังกันยังไง แล้วแล้วก็เข็มเนี่ยปักลงไปทั้ง ที่ตัวผมเนี่ยนะครับ ครับผมก็ เอ่อผมก็เนี่ย รู้สึกว่าทุเลาลงไปนะครับ อาการเนี่ยก็คืออาการเนี่ยดีขึ้น ตอนนี้อาการเจ็บแบบ แบบที่เคยเป็น ที่แบบเป็นเป็นแรกๆเนี่ยมันไม่มันไม่เจ็บแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากการฝังเข็มเนี่ย แต่ทีเนี้ย เอ่อตอนไปฝังเข็มเนี่ยนะครับ ก็คือเขากำชับอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือห้ามกินน้ำเย็น ก็คือผมก็ต้องกินน้ำอุ่นก่อนช่วงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าผมก็จะขาดกาแฟกาแฟ เอสเปรสโซ่ช็อตที่เทใส่น้ำแข็งที่ผมชอบกินนะครับ ตอนนั้นนะผมทำไม่ได้ละ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้กินอันนั้น ผมก็กินกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตที่แบบร้อนเลยนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งก็คือในช่วงนี้ครับในช่วงที่พักรักษาตัวเนี่ย ก็คือผมจะต้องนอนเร็วขึ้นก็คือห้ามนอนดึกนะครับเพราะว่าเหมือนการฝังเข็มเนี่ยก็ได้ไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเองแล้ว ทีนี้ระยะเวลาที่เขาจะซ่อมแซมตัวเองนะครับก็คือต้องเป็นเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นจะถูกกำชับมากเลยว่าช่วงนี้ก็คือให้ให้นอนให้นอนให้เต็มอิ่มก็คือให้นอนเยอะๆ เพราะว่าจะเหมือนกลางคืนเนี่ยเขาจะได้ซ่อมแซมตัวเอง เพราะว่าการฝังเข็มเนี่ยมันไม่ใช่การรักษาโดยตรงนะครับมันคือการรักษาให้มันเป็นการกระตุ้นกระตุ้นให้ เซลล์หรือว่าระบบของร่างกายนะครับที่พระเจ้าสร้างไว้เนี่ยก็คือให้เกิดการ ซ่อมแซมตัวเองซึ่งโดยปกติมนุษย์ทั่วไปครับก็คือ เราจะเห็นได้ว่าเวลามีอาการบาดเจ็บเลือดออกเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยซ่อมแซมตัวเองนะครับ เช่นกันครับการฝังเข็มเนี่ยก็ไปกระตุ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ครั้งนี้ก็คือผมมาฝังเข็มนะครับแล้วก็เลือดออกค่อนข้างเยอะนะครับเข็มสุดท้ายที่ปักตรงหัวเนี่ยก็คือเลือดเนี่ยก็คือไหล ไหลโซกเลยนะครับก็คือตอนถอดเข็มออกมาเนี่ย ก็จะมีอยู่เข็ม เอ่อพักหลังๆเนี่ยเวลาที่ไปนะครับเวลาหมอจิ้มเนี่ยไม่รู้ทำไมถึงโดนเส้นเอ็นมันสะดุ้งตลอดเลยนะครับ ก็ ก็ผมก็บอกตำแหน่งที่ปวดนะครับแล้วก็อธิบายเขาไป เขาก็จับหมอเขาก็จับชีพจรนะครับเขาก็รู้นะครับก็คือเหมือนทุกๆครั้ง ก็คือ เอ่อเขาก็จะรู้ว่าลมปราณเราอ่อนยังไงเราเหมือนกับเขาก็มองหน้าเหมือนกับเขาก็คือเขารู้ว่าผมสภาพแย่นะครับเขาก็กระตุ้นให้นะครับกระตุ้นว่าก็คือซ่อมแซมร่างกายนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็กลัวมากผมกลัวว่าเอ่อชีวิตครั้งนี้ครับก็คือจะเป็นชีวิตที่เก้าของผมแล้วถ้าผมเป็นแมวเก้าชีวิตเนี่ยก็คือผมก็กลัวว่ามันจะเป็นชีวิตที่เก้าหรือเปล่านะครับ แต่ทีเนี้ย เอ่อผมเนี่ยพยายามทำเฉพาะงานที่ที่ที่จำเป็นและงานสำคัญสำคัญ แล้วก็พยายามเน้นไปที่กลางวันมากเลยเพราะกลางคืนเนี่ยผมเอ่อผมจะนอนเร็วนะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ย ผมก็ถือโอกาสในช่วงที่เอ่อ สามารถเอ่อนอนเอ่อช่วงนี้นอนนอนอ่านหรือนอนเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้ก็คือผมก็ พยายามจะอัปโหลดวิดีโอนะครับไปให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วจะพิจารณาว่าว่าจะทำซีซั่นสองยังไงนะครับ เพราะว่าต้องบอก บอกเลยครับตอนนี้ก็คืออย่างวิดีโอที่ที่อัดไว้ครับมันค่อนข้างเยอะทีนี้ผมใช้วิธีการอัดแบบรายวันพออัดแบบรายวันเนี่ยก็คือมันก็เลยต้องโหลดเข้าไปเยอะนะครับ แล้วข้อจำกัดของ YouTube เนี่ยก็คือ YouTube เนี่ยให้เราอัปโหลดได้วันหนึ่งมันไม่เกินสิบคลิปนะครับผมก็ทยอยอัพทยอยอัพนะครับ ก็ก็เป็นภาระพอสมควรนะครับ อืม ทีเนี้ย เอ่อ ผมก็ยังไม่ได้เริ่มต้นซีซั่นสองนะครับ ก็คืออันเนี้ยก็คือมันก็เป็น เอ่อ เป็นการอัดวิดีโอที่ผมยังถือว่าเป็นซีซั่นหนึ่งอยู่นะครับ ก็คือการชนงาน ภาครายวันนะครับ ก็คือ อย่างวันนี้ผมต้องการที่จะมาอัดคลิปแล้วก็แล้วก็แล้วก็อัปโหลดไปเพื่อให้รู้ท่านผู้ชมเห็นอาการผมนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือให้ทราบว่าผมอะเริ่มเริ่มหายแล้วนะครับ ก็คือเริ่ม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 มีอาการดีขึ้นนะครับ แต่ยังคงต้องรักษาตัวและกินยาอยู่นะครับ ส่วนการฝังเข็มเนี่ยผมอาจจะต้องไปฝังประมาณ สามถึงสี่ รอบ หรือว่าวันเสาร์ทุกวันเสาร์นะครับ สามถึงสี่ เสาร์นะครับ ซึ่งมันมันก็บอกไม่ได้แน่ชัดว่าว่าผมจะต้องฝังกี่ครั้งนะครับ แต่ทีนี้ก็คือจะผมจะสังเกตรู้เอาเองนะครับว่าคือ คือเวลาที่เข็มปักลงไปอะครับ มันจะมีความเจ็บอยู่สองอย่างเนาะก็คือความเจ็บของร่างกายเราเจ็บป่วย เจ็บหลังอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เข็มตอนเข็มปักเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มเจ็บจากการปักเข็มมากกว่า อาการเจ็บป่วยของเราอ่ะ อันนั้นน่ะก็คือเราเริ่มจะหายแล้ว คือถ้าถ้าคนปกติไปฝังเข็มนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันเจ็บก็เจ็บที่เข็มเลย เข็มปักปักก็คือเจ็บเจ็บตอนปักเลยนะครับ แต่อย่างผมเนี่ย พอเข็มปักลงไปอ่ะผมยังมีความรู้สึกว่ามันยังมันยังเจ็บน้อยกว่าอาการปวดอาการบาดเจ็บที่เราเป็นนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเรายังไม่หายสนิทนะครับ ก็ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า ว่าจะต้องเอ่อ จะต้องเอ่อ ลุยไปแบบที่ร่างกายไม่สมประกอบแบบนี้อีกนานเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็พยายามอยู่นะครับ ก็คือพยายามรักษาตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ถามถ้าถามใจผมนะครับ ว่าผมจะลุยไปแบบนี้หรือว่าจะจะ จะทำงานไปแบบนี้เอ่อ แบบที่ทำมาเนี่ยเหมือนในอดีต หรือว่าครั้งนี้ ต่อไปอีกแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันไม่นานแล้วก็คือกลัวว่าจะเป็นชีวิตที่เก้าอย่างที่ผมบอก ผมก็จะต้องเริ่มปรับตัวนะครับ ก็คือก็เริ่มปรับตัว ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าว่าว่า ว่าจะลุยงานหรือว่าจะจะทำแบบนี้ไปอีกได้อีกนานแค่ไหนนะครับ ก็นี่แหละครับนี่นี่นี่คือสภาพตอนนี้ก็คือต้องอาศัย วิธี อืมก็จริงๆถ้าถ้าเตียงนี้นะครับ เป็นเตียงผู้ป่วยแบบแบบที่มัน มันมันยก มันมันยกขึ้นมาได้ แล้วก็มันมีที่เอ่อที่เขียนที่อ่านนะมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อมันจะได้แบบว่านั่งเอนไปได้นะครับ ก็ ผมก็นั่งทำแบบนี้แหละครับ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะนอนก็คือก็ทำไปเนี่ยก็คือไม่เกินเที่ยงคืนนี่ก็ต้องนอนแล้ว นะครับ ครับเอ่อสิบกว่าวันที่ผ่านมานะครับ ก็คือที่ที่ที่ผมไม่ได้อ่าอ่าอัดคลิปนะครับ ปรากฏว่าก็มีสิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็คือ เอ่อ ก็คือตอนนี้ครับน้ำน้ำเนี่ยท่วมบริเวณท่าจีน แล้วก็ท่วม บริเวณสะพานรวมเมฆนะครับ แล้วก็ มีมีน้ำเนี่ยท่วมอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านผมเนี่ย แต่ว่าปีนี้นะมันยังไม่ขึ้นมาที่หน้าบ้านนะครับ ผมเดี๋ยวผมอาจจะให้ดูคลิปเพื่อ เอ่อเพื่อเพื่อเพื่อให้ดูว่าสภาพ ที่ผมถ่ายอยู่และที่ผมพูดอยู่นะครับ ก็คือว่ามันคือช่วงเวลาที่น้ำท่วมท่าจีนนะครับ ของอำเภอนครชัยศรีแห่งนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเคยมีคลิปหนึ่งครับ ก็คือที่ที่ที่พาไปดู เครื่องเครื่องสูบน้ำของเทศบาลนครชัยศรีตรงสะพานรวมเมฆ แล้วก็ตรงตลาดท่านาเนี่ยที่ที่พาไปดูแล้วผมก็ ทำนายไว้ว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมนะครับ ก็คือก็คือพูดเกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำจะท่วมนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปให้เห็นนะครับว่าว่าว่าบริเวณไหนที่น้ำท่วมในในอำเภอนครชัยศรีนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับก็คือ ก็คือนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ หลังจากที่ผมก็พักรักษาร่างกายไปนะครับ ซึ่ง สำหรับคืนนี้เนี่ยผม กำลังปั่นงานและผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจะเสร็จกี่โมงนะครับ เพราะว่ามันก็มี มีงาน ค่าด่วนเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ คือตอนกลางวันเนี่ยผมพยายามเอาชีวิตรอดมากเลยก็คือก็คือพยายามทำให้งานเสร็จพยายามก็คือตอนนี้ผมคุณภาพงานก็คือหยาบมากนะครับ เพราะว่าตกกลางคืนเนี่ยผมเวลาจำกัดมากก็คือนอนไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ ซึ่ง บางคืนเนี่ยก็คือนอนเร็วกว่าเที่ยงคืนก็มีนะครับ ก็คือก็อาศัย อาศัยว่า กินยาเสร็จก็นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับก็คือตอนที่ผมนอนเนี่ยผมจะรู้รู้คือความรู้สึกอะมันจะรู้สึกร้อนที่ปลายเท้านะครับ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังซ่อมแซมตัวเองหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามันรู้สึกร้อนๆที่ปลายเท้านะครับ ก็ ก็ผมก็หวังว่าจะจะหายสนิทในเร็ววันนะครับ แล้วก็ จะต้องจะได้กลับมาทำงานแบบไม่ทรมานนะครับ หรือว่าไม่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 ต้องมา มาพะวงนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับ ระวังมากขึ้นว่าทำงานเนี่ยก็คืออย่าอย่าให้มีการบาดเจ็บอีกนะครับ ครับก็เดี๋ยวอขอตัวไปปั่นงานก่อนครับ เดี๋ยวมีงานตอนนี้มันมีงานด่วนที่ผมต้องทำให้เสร็จอยู่สองงานนะครับ ก็จะต้องส่งภายในพรุ่งนี้นะครับ